มื้อนี้เป็นจังไดสิพาเอื้อยไปเก็บไข่นี่สิได้อยู่บ่เนาะ
ก็ยังบ่ฮู้เทื่อนะเพราะว่าเพราะว่าน้องดาวก็บ่เคยไปเก็บอ่าจักเทื่อ น้องดาวก็พาเอื้อยนุ่นไปครั้งแรกนั่นแหละ
อ๋อ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับนุ่นคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้นุ่นก็อยู่นำนางเอก
<laughs> โดยเนาะก็มาพ้อกับน้องหุ่มสาวเหนือ
โดยมื้อนี้คือนุ่นก็ได้มาเล่นบ้านน้องหุ่มแล้วก็บ่าวเหนือเนาะนี่บ่าวเหนือก็อยู่นี่เนาะพี่น้อง ก็คือ
สบายดี
มื้อนี้เฮามาอยู่บ้านเขาเจ้า แต่ว่าเขาเจ้าสิพาเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องได้เฮ็ดนำเนาะแบบ อ่าไปซอกอยู่หากินบ่แนววิถีชีวิตของคนบ้านสมพรเนาะนุ่นก็อยากมาเรียนรู้คือกันเพราะว่าเทื่อแล้วเฮามาเฮาก็บ่ได้ไปหยังเนาะเพราะว่า
เหนื่อยแม่น
มาก็ถูกช่วงแบบว่าฝนตกเนาะ
ฝนตกแม่นๆฝน
ฝนตกน้ำใหญ่แล้ววันนี้ก็บ่ได้ไปใส่หลายหั้นนะแล้วมื้อนี้บ่าวเหนือกับน้องหุ่มสิพาไปหยัง
เอามื้อนี้ก็สิพาอาสาวนุ่นไปเก็บไข่เนาะ
ไปเลาะน้ำพี่น้องเอ้ยเลาะห้วยน้ำนี่แหละเนาะก็เป็นห้วยที่ว่าน้ำที่ว่า
เออแม่นแหละ แม่นแหละ
อ่าทำมาหากินนั่นแหละของอันน่ะชาวบ้านสมพรก็คือบ้านน้องหุ่มแล้วก็บ่าวเหนือแล้วก็
อืม
น้องดาวแล้วก็หลายๆคนอยู่นี่เนาะเพิ่นก็
อ๋อ
สิว่าแต่ไข่บ่ว่าแต่อันไปสอนปูสอนปลาเพิ่นก็สอนห้วยนี่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็สิพาน้องนุ่นไปเก็บไข่เนาะ
เก็บไข่
บ่ว่ามันก็สิบ่หลายมันสิมีหลายบ่มีน้อยนั่นก็ บ่บ่ฮู้เทื่อนะเพราะว่าก็ได้ยินแต่ชาวบ้านเพิ่นบอกว่าอันน่ะเพิ่นก็เคยเก็บแล้วนะแต่ว่าเราก็ยังบ่เห็นตัวจริงอ่ะเดี๋ยวนี้ก็เลยพาน้องนุ่นไป
อืม เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลเนาะเพราะว่าใกล้ๆสิเข้าหนาวแบบนี้ก็คือแบบเอ่อเราต้องไปเก็บไข่เพราะว่าบางเรือนหั้นก็แล้วไร่แล้วนาแล้วเนาะเขาก็ไปซอกอยู่หากินก็คือ
แม่นๆ แม่นๆ
ไปอัดค้อนบ่ไปหาปูหาปลาเก็บไข่แนวนี้แต่ว่า
โดยๆ
นุ่นก็คิดว่าโอ้อยู่บ้านบ่าวเหนือเขาเจ้าน่าจะบ่อันบ่บ่ได้เก็บแต่ว่ามาปรากฏว่าบ่าวเหนือมาฮอดปึ๊บบ่าวเหนือว่าโอ้มื้ออื่นมื้อฮื้อสิพาไปเก็บไข่เด้อว่าจั่งนั้นน่ะโอ้ก็คิดว่ามันบ่มีเพราะว่าเห็นน้ำมันน้อยหั้นนะ
<laughs> แม่น แม่นๆมัน
น้ำน้อยแต่ว่าคันมีก็ถือว่ามันน้ำอุดมสมบูรณ์ได้นี่
แม่นก็ว่าอุดมสมบูรณ์ก็ก็แม่นเพราะว่าว่าถือว่าใหญ่แล้วเด้น้ำสำเนียงน่ะบ่บ่ได้น้อยแล้วปกติมันมันน้อยกว่านี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วนี่
อืม อืม โดยก็คือมื้อนี้เฮาสิไปเก็บไข่นี่เฮาสิไปเก็บนำไผนี่
ก็ไปเก็บนำบ่าวไทยเพิ่นแล้วก็อ่าน้องดาวเพิ่นนำเนาะ
เพราะว่าบ่าวไทยเพิ่นก็มายามเฮาแต่ว่าตอนนี้คือเพิ่น
แม่นแหละ
ลวงลวงไปเบิ่งไข่ก่อนว่ามีบ่มีเนาะอ่า
อย่าไปกวดเบิ่ง
ต้องไปกวดเบิ่งอันเพราะว่า บ่าวไทยกับอันสาวงามเนาะเพิ่นไปกวดเบิ่งไข่ก่อนหมู่เลยว่าเฮาสิได้กินบ่มื้อนี้หั้นน่ะก็เลยแบบไปก่อนแต่ว่าเฮาสามคนยังยืนอยู่นี่เนาะเพราะว่าเป้ถงพี่น้องเป้ถงแบบคือขนาดเลยแบบ
<laughs> ทงก็ว่าใหญ่ โอ้สิ้นนี่ก็บ่แม่นนั่นเด้สิ้นก็
แบบ เนี่ยพี่น้อง
สิได้เต้นสาวเลวันนาและเทื่อนี้
เอามาแต่อันน่ะ
สาวเลย
เอามาแต่ คือน้องสิ้นไทยได้สิ้นอันนี้
อันนี้เป็นอันนี้เป็นเส้นอ่ะ อันผู้บ่าวไทยของน้องหุ่มนะฝากมาให้แล้วก็นุ่นก็ว่านุ่นก็อยากได้คือกันบ่เคยได้สิ้นแบบนี้จักเทื่อละน้องหุ่มว่าเอามาต้อนเลยขนาดก็เลยแบบอืมนุ่งเลยเนาะพี่น้องนุ่งเลยมักแบบสีอย่างนี้มันเจิดจรัสดีเว้ย
เข้านำมันบ่เปียก
เนาะก่อนที่เฮาสิพากันไปเก็บไข่เนาะพี่น้องเพื่อความมันแล้วก็ความมันของเฮาเขาต้องเต้นซ้อนเลย โอ้โหเพลงสักมันเลยโว้โว้โว้
ห้องเองแล้วก็เต้นเองเลย
โอ้โหสองคนนี้สนุกสนานมากเดี๋ยวจะไปหาบ่าวไทยเนาะย่าและบ่าวไทยคือจิขี้ย่านเขา ไปกันเลย มาเจอกันแล้วเนาะพี่น้องแบบ
สบายดี
สบายดีน้องนุ่น
สบายดี
สบายดี
ครับสบายดีแล้วเรียบเรียบร้อยแล้ว
สบายดีทุกคนเนาะคือคือ
ครับ
มื้อนี้เฮามาเล่นอยู่บ้านคุณครูบ๊อบแล้วก็คุณครูครูแก้วเนาะ
ครับ
ครูแก้วแล้วก็น้องดาวบ่าวเหนือเป็นตะกล้องของเฮาเนาะแล้วก็นี่น้องหุ่มน้ำ <laughs> แล้วก็หัวหน้าเผ่าของเฮาเนาะมายาม
ครับโอ้มีความสุขครับพี่น้องครับ
ปัน
ฮะ
ปัน
พอแล้วบ่ จับจุ่มลมยา
สิเป็นหยังฮ้อนก็อาบน้ำติ
พี่น้องครับคือวิถีชีวิตอยู่ตรงนี้ครับอย่างที่บ่าวเอบอกว่า บ้านสมพรคือเป็นห้องเรียนห้องหนึ่งที่ให้ผมเองนะในฐานะเป็นคนไทยที่เดินทางมาเนาะได้มาศึกษาเรียนรู้เบิ่งวิถีชีวิตของเพิ่นนะครับเป็นอย่างคือว่าวิถีชีวิตนะครับผมมาผมไปเห็นเฮียนเขาเจ้าแล้วผมนั่งคิดอยู่คนเดียวว่าเฮ้ย ชีวิตของเขาเจ้าคืออยู่ไหนวะเออผมเคยโพสต์ข้อความนั้นทาง เฟซบุ๊ก ว่าเป็นหยังคือบ่ต้องได้ดิ้นรนอีหยังเลยซึ่งมันต่างจากชีวิตของพวกเขาผมผมเองนี่ต้องได้ดิ้นรนหาเงินหาเงินเพื่อที่มาใช้หนี้เด้แต่เพิ่นน่ะคือเพิ่นบ่ได้มีหนี้มีสินแต่ถามว่าเพิ่นลำบากบ่ลำบากแต่เพิ่นมีความสุขบ่มีความสุขเพราะหยังจิตใจเพิ่นดีเด้เออเพิ่นมีจิตใจที่ดีบ่ต้องได้ว่าเฮ้ยกู
นั่น
สุดแต่ลำบากเอง
ต้องหาเงินไปใช้หนี้บ่จังซั่นจังซี่บ่มันแตกต่างกันไปแล้วหนึ่งล่ะบ่ต้องเข้าเซเว่นหรือว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตหยังเลยผืนป่าแห่งนี้ล่ะคือซุปเปอร์มาร์เก็ตของเพิ่นเนาะลงน้ำก็มีไข่แม่นบ่เข้าป่าก็มีผักมีหน่อเนาะ เอาไปเรียนรู้กันเลยลุยมา
ไป
<laughs>
พี่น้องมาเก็บไข่น้ำผู้สาวงามโอ้โห โซเลบานาจริงๆด้วย มื้อนี้คือเฮามาเอ่อฮู้จักกันเป็นมื้อแรกเนาะเพราะว่ามื้อวานนี้เฮามาแล้วก็บ่บ่ค่อยได้ลมเพราะว่ามันคือแบบยังเก่งๆเพราะว่าเจอกันเป็นมื้อแรกแม่นบ่น้องดาว
แม่น
มื้อนี้เป็นจังได๋สิพาเอื้อยไปเก็บไข่นี่สิได้อยู่บ่เนาะ
ก็ยังบ่รู้เด้อนะเพราะว่าเพราะว่าน้องดาวก็บ่เคยไปเก็บอ่าจักเทื่อ น้องดาวก็พาเอื้อยนุ่นไปครั้งแรกนั่นแหละน้องดาวก็ไปครั้งแรก
อ๋อ เพราะว่า อ๋อปีนี้เนาะปีนี้เพราะว่าปีนี้เพิ่นก็หาแล้วให้แล้วนาเนาะเพิ่นก็หาสิมาเก็บไข่โอ้ถือว่ามาฮู้จักเป็นครั้งแรกก็คือแบบมาก็ตื่นแบบโอ้โหออร่าจับมากขาวแฮงเนาะขาวแล้วงามเนาะพี่น้องก็คือเฮามาบ้านสมพรนี่ก็มาเจอกับอ่าทับอีทันฮู้จักน้องหุ่มก่อนแต่ว่าบ่เคยเห็นน้องดาวจักเทื่อเนาะมื้อนี้เป็นมื้อแรกที่มาเฮาอั่นมาฮู้จักกันแล้วก็ร่วมกันเนาะถือว่าเป็นเอื้อยเป็นน้องกันเนาะแม่นบ่
แม่น แม่น โดยน้องดาวเองอะ
มื้อหน้าได้ไป ไปทางพุ่นก็อย่าลืมไปหาเอื้อยก็ได้ไปทางเมืองไฟสินะเนาะ
โดย
ก็คือ มื้อนี้ น่าไดสิสิอันเก็บให้ได้หลายที่สุดให้ได้แนวสิกินหั้นนะ น้ำนี่คือแบบใสแห้งน้ำนี่ใส่อาบใส่หยังได้บ่
ได้
ปกติมาอาบบ่อยู่นี่
กะมาอาบ
มาอาบตักน้ำอยู่นี่ตักตักใส่โอ้น้ำใสดีเนาะเพราะว่าช่วงก่อนหันเฮามาแล้วมันถึกช่วงแบบว่าฤดูฝนน้ำท่วมแล้วน้ำขุ่นเนาะพี่น้องนี่
แม่น
คือเพิ่นเก็บเนาะ โอ้โห
แก
นี่มันยังมีอยู่แต่ว่ามีบ่หลายเทื่อนี่ งามอยู่เนาะ ดี เบิ่งน้องดาวเบิ่งของน้องดาวดูเอ๊ะได้หลายอยู่ นี่
มันยังอ่อน
ยังอ่อนอยู่แซ่บได้คันว่าได้หลายเก็บแนวนี้น่ะ นี่
นี้ก็ได้
อันนี้แม่น เมียกูนอดเพิ่นเนาะเพิ่นก็มาเก็บน้ำเฮา
โอ้ยสบายดี
<laughs> คนที่แบบเอ่อแต่งอยู่ครัวกินให้เฮาตั้งแต่มื้อเฮามาเนาะพี่น้อง
ตอนหักเพิ่น <laughs> บ่มีหยังตอนทำน้องนุ่นเพิ่นเนาะ
บ่เอ่อ
ตำที่ตำแจวสู้กิน มาผัดกับพามาซอกอยู่หากินแบบนี้แหละพี่น้องเพราะว่าบ่มีหยังสู้เพิ่นกินเนาะ <laughs> ต้องได้พามาหากิน
ก็ก็ต้องเป็นแบบนี้แหละเฮาไปไปเล่นบ่ว่าสิไปเล่นอยู่บ้านนุ่นบ่หรือว่าบ้านบ้านผู้ใดหั้นนะคันว่าแม่นคนแบบ อ่าเฮาอยู่บ้านนอกอยู่แล้วทำมาหากินนะเฮาก็ต้องพาเขาไปซอกอยู่หากินตามวิถีชีวิตของคนบ้านเฮาหั่นแหละ
แม่น
นี่ โอ้โห
โอ้บ่แม่นสูง
บ่แม่น
งามอยู่เด้อไทยนี่นะนี่ แต่ว่าก็เก็บได้น้อยเนาะก่อนสิได้นี่ก็มันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยก่อนที่เฮาสิได้แนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องอืม
มีหลายแต่ว่ามันเหือติดหลายเพราะว่าน้ำก็แห้ง
อัน อัน
ยามใดสิได้หลายโอ้น้องดาวสิได้พอกินอยู่บ่มื้อนี้นะ
บ่ได้ก็ต้องให้ได้ <laughs>
<laughs>
เอา
ท่วม
สำนึกก็ได้
ตอนนี้คือ เจ้าบ้านเพิ่นพาเก็บเนาะป้าแถวนี้เริ่มหลายแล้วได้ใครน่ะ นี่ จังใดน้องหุ่ม
มันก็เริ่มอ่าเริ่มออกลายแล้วเนาะ
ได้หลายอยู่บ่ เออเริ่มออกหลายแล้วอยู่อยู่แถวลุ่มบ่ค่อยมีเนาะมานี่มีหลาย
แม่นแหละ แล้วก็งามงามแดอันช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีไผไปเก็บเพราะว่าอันเพิ่นก็ฮุดข้าวแล้ว
เนาะ
เพิ่นก็ไปฮุดข้าวแต่เช้าๆจังซี่เนาะก็บ่ค่อยมีไผไปเก็บ
อืมแสดงว่าเขามาก่อนได้นี่เขาได้กินข้าวอ่อนได้นี่ ได้กินข้าวอ่อนได้กินไข่อ่อนแต่ว่าเขามาเก็บก่อนนะมันสะอาดดีได้ อือหือ โอ้โห
ทำไมมีขี้ทรายเยอะอย่างนี้
เขาต้องนี้เขาก็มาไล่อยู่บนน้ำแห้งซะนี่นี่ โอ้โหนี่ สะอาดเลย เขียวดีขนาดเลยพี่น้องดิ อันไอเอกกับน้องดาวพากันเก็บอยู่ลุมพุ่นเนาะสงสัยแบบโอ้โห เขามาถึงพี่บ่ได้ได้เนาะ แต่ว่าแถวนี้มีมักหินหลายแล้วมันก็บ่มีขี้ทรายดอกแถวนี้น่ะน้องหุ่ม
แม่นแหละ
นี่เขาพากันไปเก็บไปอยู่บนห่มสบาย <laughs> นี่ นี่เนาะพี่น้องที่พี่น้องเห็นนุ่นเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาเนาะก็จะมันไข่เนาะมันจะอ่ามันจะเกิดขึ้นตามอันหน่วยมังหินเลยมันก็จะติดตามมังหินแล้วเขาก็จะไปดึงเนาะเขาดึงเอานี่เขาก็จะเอาแต่อันอ่อนเนาะ อันที่มันแก่ๆนี่เขาก็บ่เอาเนาะพี่น้องนี่ แบบงามๆแบบนี้เลยอันนี้มันไข่ค่ะกับปรุงใหม่อีกเนาะ อ่าโทรผู้ใดก็ได้คนละหน่อยเนาะปนกันกระลายเนาะ นี่
ซ้ำนี่ยังบ่แล้วติน้องหุ่ม
ยังบ่แล้วเทื่อ
มัน ล้างซ้ำนี่คือคือคือบ่แล้วแม่นบ่
แม่นแหละ
แล้วเฮาสิไปเฮ็ดจั่งใดต่อ
ก็สิไปเอ่อไปทุบเนาะไปทุบไปตีแล้วก็เอาวิ่งมาล้าง
หลังจากนี้ อา
อืม
เวลาเราทุบแล้วก็เราเอาวิ่งวิ่งมาล้างก็เพื่อว่าให้เอ่อขี้เหงื่อแล้วก็เอ่อขี้ทรายออกเนาะ
เออ
อืม
จั่งซี้พี่น้องครับมันก็มีมีหินมีทรายคือว่าหั้นน่ะเนี่ยครับ
แม่นแหละ
เนี่ย
เราต้องได้ใจออกนี่
แต่ต้องใช้ความประนีประนอมเติบตัวนี้ใช้เวลาเติบตัวนี้แม่นบ่ความพิถีพิถันบ่
อืม
แม่นแหละต้อง
นั่นแหละ
สมมุติ
ใจเย็นๆได
สมมุติคุยเข้าคำใหญ่ๆติโอ้ยยำถึกหินกรุบเลยบ่
เป้งเลย <laughs> โอ้โห นี่ ไหลเรียบร้อย
ไหลเรียบร้อยแล้ว
อืมเขาบีบเลย
เอ้าพี่น้องครับเดี๋ยว เดี๋ยวสิพาน้องนุ่นไปเบิ่งแหล่งน้ำที่เพิ่นกินเนาะผมอยู่เทิงพุ่นติแม่นบ่
โดย
อืม
หม้องที่เพิ่นตักกินน้ำแหน่แล้วเราสิพากันไปทับอยู่พุ่นติเนาะอ่าให้
แม่นแหละ
อืม
พี่ให้ให้น้องนุ่นได้เห็นว่า คือคือจั่งอ้ายไปบ้านน้องนุ่นน้องนุ่นพาอ้ายกอบกินน้ำอันนั้นอยู่นั่นแม่นบ่เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งแหล่งน้ำอยู่หม้องนี้ว่าเพิ่นกินกันจั่งใดเนาะ
ด้วย
โดย
กันเลย ตึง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  <laughs> สองคนนี้ บังเอิญเขาเจ้าเก็บไข่แต่ว่าเขาเขาเก็บเก็บไปเก็บมาแล้วอยากเต้นแล้วก็ออกมาเต้นอยู่บกซะ
แม่นแหละบ่ได้เต้นโดนแอลจนเพ
บ่ได้เต้น <laughs> เพราะว่างานวัดงานวัดช่วงนี้มันก็เพิ่นก็แบบเริ่มออกพรรษาแล้วบ่มีงานวัดบ่ได้เต้นมาเลย <laughs> นี่แม่เฒ่าเพิ่นก็มาซักเครื่องซักของเนาะอยู่ห้วยน้ำแห่งนี้เนาะพี่น้อง
บนนี่ก็จะเป็นน้ำบ่อบนที่เราไปตักทุกมื้อเนาะพี่น้องทุกวันเราก็จะตักไว้บนเดียวนี่เนาะหมดบ้าน
โอ้
ครับ
ก็จะมีแต่บนเดียวนี่ได้
วันนี้
อ่า บ้านเราประมาณจักหลังคาเรือน
ก็สามสิบปลายนี่แหละ
สามสิบปลายครัวเรือนเนาะประมาณร้อยกว่าชีวิตนะครับ
แม่นโด
ที่อาศัยอยู่ในบ้านสมพรเมืองหุ่น
ก็จะไปตักน้ำบนเดียวนี่
แขวงอุดมไชเนาะ นี่คือแหล่งน้ำ
ตอนเช้าตอนแลงเลย
นี่
นั่นแหละ
นี่คือแหล่งน้ำที่
โอ
เลี้ยงชีพของเพิ่นนะครับ
้
เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้เนาะ อย่างที่ย้อนกลับไปเลยเอาหลักการ อ่า มาใส่หน่อยหนึ่ง ประเทศไทยเพิ่นมีเครื่องกรองน้ำบ่ว่าไทยว่าลาวดอก พี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะเครื่องกรองน้ำมันจะมีหินอันนี้เป็นองค์ประกอบในการเครื่องกรองน้ำที่เขามาผลิตขายเดะ
เด้อ
น้องน้องนุ่นรู้บ่
อ๋อ บ่ฮู้
มันจะมีชั้นเขาสิเฮ็ดเป็นเป็นพานเอาทรายใส่เอาหินอันนี้ใส่เครื่องกรองน้ำนี่
<laughs> อ๋อ
มิฉะนั้นแล้วการที่เราเอาหินซุมนี้มากรองจั่งซี้ครับพี่น้องครับ น้ำสิบ่ได้เข้าโดยตรงเดะน้ำสิค่อยซึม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 ผ่านชั้นหินต่างๆแล้วก็สิมาออกตรงนี้ แล้วเฮ็ดเป็นน้ำใสสะอาด
อ๋อ
กินได้เลยบ่นี่
กินได้แต่ว่าอ่าก็ตักมาต้มกินอยู่บ้านก็
กินสดแบบนี้กินได้บ่
กินได้คือกัน
อ่ะลองก่อนเลยต้อนรับแขกกันน้องนุ่น
ให้ผู้สาวตักให้บ่
โอ้
เออ
อะ
ให้สาวดาวตักโอ้
<laughs> นะ
นำบ้านบ้านสมพร
ให้ให้คนต่างประเทศกินก่อนคนต่างประเทศ
อันนี้ น้ำมีอีหลี
<laughs> ผู้บ่าวไทย
อ่ะลองเบิ่ง
<laughs> โอ้น่าจะอร่อยนะ
ค่าน้ำตาล
อืม ลำ
<laughs> ลำซุปเปอร์
หวานบ่
อร่อยอยู่นะพี่น้องครับ คืออย่างที่บอกครับว่าเพิ่นไปไร่ไปสวนเนาะ เพิ่นเพิ่นสิมีสายน้ำแบบนี้บ่แม่นว่ามีแต่บ่อนนี้บ่อนเดียวเดะ
เลย
แต่ละไร่ต่างๆเนาะน้องดาเนาะเพิ่นก็สิขุดไว้ยามย่างไก่น่ะมีมีกระบวยหรือว่าบ่มีกระบวยก็เอาใบไม้ตักกินเนาะอ่ะน้องนุ่นซิมเบิ่งอร่อยไหม
อร่อยมาก
อันนี้ อันนี้คือตุกน้ำที่เพิ่นมาตักเอาดิแม่เฒ่าเพิ่นตักเอานี่เห็นบ่นี่
ดิ นี่ กินแล้วเด้อเสนอเด้อ
กินน้อยนุ่นหนึ่งซีซีอะไร
<laughs>
กำลังงานข้างล่างเนอะ
เมาเด้
กิน
คม
มันมีอันรสชาติอยากอยากส้มหน่อยนึง
ครับ
ส้มหน่อยนึง
เขาใส่น้ำอันหยัง
น้องดาก็มาตักอยู่นี่ติ
มักนาว
แม่น
โอ้แสดงว่าเขาใส่หินส่วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจั่งซี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิมาอาบน้ำอาบท่าอยู่นี่มาตักน้ำตักท่าหาบน้ำไปใช้พี่น้องเราจั่งหาตามติดเบิ่งเนาะ
โดย
ต้อนรับน้องนุ่นเด้มาอาบน้ำแต่ว่ายามนี้อยากหนาวแล้วเด้เริ่มอยากหนาวแน่แล้ว
แม่นแหละ
เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจั่งซั้นครับเดี๋ยวเราจั่งไปเบิ่งวิธีการในการทุบทุบไข่แล้วก็ว่าสิไปไปประกอบอาหารจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ
โด
คือตอนนี้น้องคงกับจีซอนอาบาวไทยเพิ่นตีไข่เนาะพี่น้อง มาลองเบิ่งว่าตีเป็นหรือว่าบ่เป็นเนาะ
อัน ให้น้อง
จับแบบ
น้องหุ่มสาสาธิตก่อนเนาะ
จับแบบนี้ได้ไหม เดี๋ยวนี้ เอาให้น้อง
เอามันตีน้องหงเนาะแล้วก็ตีอันไข่นี่
บ่ ให้น้องหุ่มสอนก่อนว่าเฮ็ด
เออ
อ่า
น้องหุ่มต้องเป็นคน
อ่า
เราก็ต้องเอาน้ำออกแบบนี้ก่อนเนาะ
อ่า
อ๋อ
ตีเอ้ย <laughs> เกือบตกแล้ว
เออ
นี่เราต้องค่อยๆแบบนี้ถ้าหากว่าเขาเห็นขี้เหงื่อหรือว่าอ่าขี้ทรายอย่างที่เราก็เอาออกเนาะ
อ๋อ
เอาสิลองเบิ่งเด้อ
เอ้ยค่อยตีค่อยไป
เคยตีแล้วบ่ใครนี่เอเอ
ยังบ่เคยเลยถือว่าเป็นการเรียนรู้เที่ยแรกเด้มัน
อ๋อ
ลองแบบนี้เลย
อ่าปกติเราเห็นบ่ใครแบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จรูปแล้วเวลาเฮาสิเอาไปแต่งแล้วก็ได้เลยหั้นน่ะ
อันนั้นบ้านไอเอิ้นเทาได้ไหมนั่นเดียวกันกับเทาบ่
ต่าง
คนละอย่างติ
คนละอย่าง
เอ อ
อันนั้นเขาเอิ้นเท้าอยู่พี่ก็มีคือกันมันมันมึนๆหั่นน่ะแม่นบ่
เออ เทากับไข่นี่คนละอย่างกันบ่
นั่นแหละ ลองมือเนาะ
ครับ อ่ะสิลองเบิ่งครับท่านผู้ชมครับลองเบิ่งว่าวิธีการเฮ็ดจังไดไปจังได เฮาสิพอจังไดเอาน้องดาว
ที่มันแบบเป็น
สวย
โน
กำลังจัดที่
ตีไป ใจไป ว่ามันมีขี้
นี่บ่นี่
อืมทางในใจขี้เหงื่อพร้อม
นี่นี่บ่
แม่
บ่ได้แล้วที่นี่
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
ขั้นตอนต่อไปเฮ็ดแนวใดน้องดาว
ขั้นตอนต่อไปเฮ็ดแนวไหน
นี่จะใส่อยู่บนนี้
ฮึบ
ใส่วิ่งเลย โอ้โห
เวลา
ไปเหยียบทางนี้เด้อ <laughs>
มัน
มาเบิ่งคนงามตีไข่
ตีบ่ค่อยเป็น
<laughs>
ดีเป็นตะคนที่
โดยพี่น้องตอนนี้คือน้องหุ่มเพิ่นก็ใจไข่แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพิ่นก็ใจแบบว่าบ่ให้มันอันติดกันเป็นตอนหั้นนะเพราะว่าให้มันได้เข้าเนื้อเข้าหนังเวลาเราใส่อ่าเกลือแป้งนัวแล้วก็เครื่องปรุงเนาะเครื่องปรุงของเราก็มีอันนี้ อันนี้แม่นขิงแล้วก็หัวสิไคร้แล้วก็ผักหอมแล้วก็มะเผ็ดซอยเนาะแล้วก็
ผักอีตู
ผักอีตู้แล้วก็ผัก อ่าอันนี้เฮาเอิ้นผักหยังนี่
หอมแป้น
หอมแป้นหอมหอมแป้นไทยเนาะเฮาเอิ้นแล้วก็กระเทียมเนาะคืออ่าเครื่องปรุงนี่หลายแฮงเนาะอันนี้จะเป็นสูตรของ บ้านสมพรของของ โอ้อันนี้แซ่บได้อันนี้เป็น ผักชีฝรั่งเนาะ อันนี้เฮาเอิ้นมันผักชีธรรมดาซื่อๆนี่ใส่ใส่บ่หลายเทื่ออันนี้มันมกที่หนึ่งเนาะคือเฮาสิมกนี่เฮาสิเฮ็ดเป็นสองมกเนาะก็คือสูตรนี่เป็นสูตรของ คุณครูบอสเนาะสูตรของอันอ่า คนบ้านสมพรเลยเขาเจ้าเฮ็ดแนวนี้กินแม่นบ่ อืม โอเค อันนี้ก็คือว่าเฮามาบ้านเขาเนาะอ่าสูตรของเขาเองเลยแบบว่าเออเฮ็ดแนวใดกินแล้วก็เฮาก็สิเฮ็ดนำเนาะมีแต่ว่าเฮาซอยเครื่องปรุงเนาะอันนี้ อันนี้ทำอีว่าบ่ใส่ในหัวสิไคนี่ เถียงกับคุณครูบ๊อบเนาะบ่ใส่บ่ได้เนาะโอเคใส่เนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตอนอ่าตอนมันสิสุกเนาะว่าสิเป็นจังใดเนาะอันนี้ก็มีเครื่องปรุงนี่มีแต่เฮาใส่เกลือแป้งนัวเท่านั้นแล้วก็ใส่เครื่องหอมนี่เลยเนาะพี่น้องมาเบิ่งหน้าตาว่าสิเป็นตาแซ่บส่ำใดเนาะโดยพี่น้องนี่ตอนนี้คือ อ่าเฮานึ่งแล้วเนาะแล้วก็เฮาก็มาปิ้งอีกรอบนึงเพื่อให้อันมันหอมใบตองเนาะพี่น้องแล้วก็เฮาก็สิมาไข่หน้าตามันเป็นยังไง
ขอโทษ
โอ้โห โอ้โห ว้าวตาแซ่บแท้ เดี๋ยวเราจะเอาใส่เลย
ก็หอมหลายเกิน
โอ้โห โอ้โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เกือบตก
<laughs> เกือบบ่ได้กินแล้วโอ้โห
อืม
อย่างแรก
ก็ยังไม่
นี่พี่น้องนี่หน้าตาของแบบว่าหมกไข่เนาะ อันนี้คือเฮานึ่งแล้วก็เฮามาปิ้งอีกรอบนึงเนาะ
ไปยังไง
หอมขนาดเลยนี่พี่น้องมันจิมาซิมเนาะ
กินกับอินเอาไปหน่อยเนี่ย
อันนี้มันฝีมือนุ่นฝีมือนุ่นล้วนๆเนาะพี่น้องนี่คำใหญ่ๆโลดโอ้โหน้องหุ่มมาซิมน้ำกันแซ่บบ่มามามาลองน้ำกันเนาะ
ห้องห้องไปสักก่อน
โอ้นี่คำใหญ่ๆ
มา
อื
จับกล้องให้นะไปไปอยู่หลังไอ้
ม อร่อยมาก
มา
อืม
ล้ำมา
อะไรมา
อืมนางเอกมาตำหลังเนาะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเด้
อันนี้ฝีมือของ
น้องดาว
อพี่น้อง
แซ่บ
เดี๋ยวมานั่งก่อนนั่งก่อน
น้องหุ่มติ
ไปหามาแล้วบ่กินยังไงเอามาซิมเบิ่งด้วยเนี่ยมาซิมเบิ่งกับคำเลย
อืม
อืมฝีมือน้องนุ่นกับน้องหุ่มประชันกัน
<laughs>
แต่ว่าก็แซ่บเด้เนาะ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับคือเขาป่าเขาดงแล้วก็ก็ได้เนาะลงน้ำก็ได้ไข่ได้ปูได้ปลาเนาะโอ้กลุ่มนี้นี่เลี้ยงเลี้ยงได้เบิดเฮียนเท่านี้นี่เนาะ
แซ่บ
แม่น
นั่น
ใส่เวลาแป๊บเดียวเองเนาะมาคุณเจมา
อืม
อ่าเป็นชุดเยี่ยม
เนาะพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้ก็
ตุ้ยแจก
อ่า พวกเฮาหลาย ๆ คนนี่แหละก็พากันไปเก็บไข่เนาะเก็บไข่แล้วก็ได้ไข่แล้วก็เฮาก็มาปรุงแต่งเบิ่งว่ามันสิเป็นตากินบ่แต่ว่าปรากฏว่ามันก็แซ่บเนาะแซ่บเนาะอันนี้
ที่ดูล้นเมืองเหรอ
เขาจังเลย
ไข่ธรรมชาติเลยเนาะพากันมาเก็บเมื่อกี้ก็คือ ตอนนี้เฮาก็พากันลงมือกินข้าวเนาะถือว่าคลิปนี้เนาะเฮาก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเฮาทีมงานบ้านนาเนาะขอบใจหลายๆไปกันเด้อบ๊ายบายกินข้าวกินน้ำพี่น้อง